ออกอีออกออก
โอ้ยไก่ขันล่ะ เออ พี่ลืมไปนี่ <gasps> แล้วต้องไปรับของขวัญฟรีแล้วน้องติ้งหน่อย ใช่ ไปกันเถอะเอมี่ ไปกันตั้นอยู่ตุ๊กตาเลย เฮ้ย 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 โอ้ยพี่ไปด้วย อืมโอเค พี่กำลังจะไปนี่แหละ เฮ้ย อืมแต่มันเราแต่เราเอาน้ำไปกินก่อน เฮ้ย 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 เราจะต้องได้อะไรนะ
ไอแพด
ไม่มี iPad หรอก
ใช่ค่ะ
เฮ้ย อะไรนะ ของขวัญฟ้า รูรูมันคือตัวอะไรนะ มันคืออะไร
ไอแพด
มันไม่ใช่ iPad น้อง ว้าว หุ่นยนต์
เหมือนเรื่องขององุ่น
ทำความสะอาด ทำความสะอาด ว้าว น่ารักสุดๆเลย ขอหนูไปเลี้ยงได้ไหม ได้น้อง แต่จะเอาไว้ทำความสะอาด ทำความสะอาดจับเสื้อคุณ เออมันจะทำอันนี้ของหนู โอ้ยไม่เป็นไรหรอก มันก็แค่แบบยังไงจุดสอบเสื้อ เออ นี่ไง ทำความสะอาด ทำความสะอาด
คือว่า
ทำความสะอาดทำความสะอาด
ก็คือเขาจะตั้งชื่อว่าตัวเองนี่ จักรยานนี่
ตั้งชื่ออะไรดีนะ
ตั้งไม่ได้เอาค่ะ
ตั้งชื่อตุ๊กตา ตั้งตุ๊กตานี่ว่า อ๋อไม่ใช่ตุ๊กตานะน้อง ชื่ออะไรเหรอคะพี่ อ๋อ อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ เสียงมันเหมือนแมวเนาะ พี่พี่จะตั้งชื่อนี้มันว่าโรบอทนะดีกว่า เอ๊ะชื่อแบบแปลกๆกันแฮะ พอดีมันชื่อเหมือนแบบเกม Roblox เลย มันไม่ใช่อันนี้คล้ายกัน Roblox สองฮะ Roblox สอง นะฮะ ไปกันเถอะพี่ อ่าแต่ อ่าใคร อืมกินน้ำก่อน วันนี้เป็นวันโชคดีแน่ๆเลยใช่ เออ พี่จะจับของหนูสิ บ๊ายบาย ใครมี เออ เอาให้มันหน้าปกติก่อน โอเค บ๊ายบายจบเจอนะ ใครมีของขวัญนี้ อย่าลืมนะห้ามอัดคลิปนะครับ